ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ จัดชุดผู้ตรวจการออกตรวจควันไอเสีย ควันดำ เพื่อแก้ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่ ณ กองพันพัฒนาที่ 3 ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ จำนวนทั้งสิ้น 21 คัน มีผลดำเนินการดังนี้ ตรวจรถตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์จำนวน 13 คัน พบรถที่มีค่าควันดำเกินเกณฑ์ที่กำหนดจำนวน 1 คัน ให้แก้ไขและทำการตรวจวัดอีกครั้ง ไม่พบค่าควันดำเกินเกณฑ์ ตรวจรถตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกจำนวน 1 คัน ไม่พบรถที่มีค่าควันดำเกินเกณฑ์ที่กำหนด 3 ตรวจรถตราจักรจำนวน 7 คัน ไม่พบรถที่มีค่าควันดำเกินเกณฑ์ที่กำหนด สำหรับรถยนต์คันใดที่มีค่าควันดำเกินเกณฑ์ที่กำหนด ให้หยุดใช้งาน และดำเนินการปรับตั้งแก้ไขและบำรุงรักษาตามมาตรฐานแล้ว ทำการตรวจสอบซ้ำจนกว่าจะผ่านจึงนำกลับไปใช้งานได้